สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูยุภาในชั่วโมงที่สองของสัปดาห์นี้นะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ที่มีชื่อว่าตามหา เรื่องอ่านคล่องร้องเล่น จะเป็นยังไงนั้นเราไปทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ เรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันนะคะเด็กๆ ข้อที่หนึ่ง อ่านออกเสียงคำและร้องเพลงในบทเรียนได้ชัดเจน ข้อที่สอง ตอบคำถามได้ถูกต้อง ข้อที่สาม สามารถสะกดคำในบทเพลงได้ ข้อที่สี่ สามารถเขียนคำในบทเพลงได้ถูกต้อง วันนี้คุณครูก็มีคลิปวิดีโอสนุกๆ มาให้นักเรียนได้รับชมกัน เราไปชมกันเลย
โป๊กเป๊ก น้องๆลองดูสิคะว่า ภูผากำลังผูกอะไรให้ใบโบก ใช่แล้วค่ะ ภูผาผูกกระดึงให้ใบโบก เรามาอ่านออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะคะ กระดึง แล้วใบบัวล่ะ ภูผาผูกอะไรให้เอ่ย เก่งมากค่ะ ภูผาผูกกระพวนให้ใบบัว มาออกเสียงคำนี้พร้อมกันนะคะ กระพรวน รู้จักกระดึงกับกระพวนแล้ว เรามาฟังเรื่องโป๊กเป๊กกันนะคะ กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก น้องๆลองอ่านออกเสียงตามนะคะ กระดึง เสียงดังโป๊กเป๊ก เรามาออกเสียงกระดึงพร้อมกันนะคะ โดยให้น้องๆพูดคำว่า โป๊กเป๊ก นะคะ กระดึงเสียงดัง เก่งมากค่ะ กระดึง เสียงดัง โป๊กเป๊ก กระพรวน เสียงดัง กรุงกริ๋ง น้องๆลองอ่านออกเสียงตามนะคะ กระพรวน เสียงดัง กรุงกริ๋ง มาออกเสียงของกระพรวนกันนะคะ กระพรวน เสียงดัง ใช่แล้วค่ะ กระพรวน เสียงดัง กรุงกริ๋ง ภูผา เที่ยวหา วุ่นวิ่ง คนเก่งลองออกเสียงพร้อมกันนะคะ ภูผา เที่ยวหา วุ่นวิ่ง ตามเสียง กรุงกริ๋ง เอ๊ะ เสียงกรุงกริ๋งเป็นเสียงของอะไรเอ่ย น้องๆจำได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ เสียงของกระพรวนที่ผูกอยู่ที่คอของใบบัว น้องๆอ่านพร้อมกันนะคะ ตามเสียง กรุงกริ๋ง และเสียง โป๊กเป๊ก และเสียงโป๊กเป๊กล่ะ เป็นเสียงของอะไร ใช่แล้ว เสียงของกระดึงที่คอของใบโบกนั่นเอง ออกเสียงตามพร้อมกันเลยนะคะ และเสียง โป๊กเป๊ก ฟังเรื่องโป๊กเป๊กแล้ว เรามารู้จักคำศัพท์ที่น่าสนใจจากเรื่องกันนะคะ กระดึง คำว่ากระดึง หมายถึง โลหะคล้ายกระดิ่ง มีลูกกระทบแขวนอยู่ภายใน กระพรวน คำว่ากระพรวน หมายถึง โลหะกลมกลวง มีลูกกลิ้งเล็กๆอยู่ข้างใน เที่ยว คำว่าเที่ยว หมายถึง กิริยาที่ไปที่โน่น ที่นี่ เรื่อยไป วิ่ง คำว่าวิ่ง หมายถึง ก้าวไปโดยเร็วยิ่งกว่าเดิน เสียง คำว่าเสียง หมายถึง สิ่งที่รับรู้ได้ด้วยหู สิ่งที่หูได้ยิน กระดึง เสียงดังโป๊กเป๊ก กระพรวน เสียงดัง กรุงกริ๋ง น้องๆลองอ่านออกเสียงตามนะคะ กระพรวน เสียงดัง กรุงกริ๋ง ภูผา เที่ยวหา วุ่นวิ่ง ตามเสียง กรุงกริ๋ง และเสียง โป๊กเป๊ก
น้องๆ คะ ครั้งหน้าเราจะได้ฟังเรื่องเจ้าเนื้ออ่อนกันแล้ว น้องๆ จะรู้ว่าคุณแม่รักเรามากแค่ไหน วันนี้หมดเวลาแล้ว ไว้พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้ชมคลิปวิดีโอแล้ว สนุกไหมคะ ทีนี้เราก็มาฝึกอ่านทบทวนกันนะคะ อ่านคล่อง ร้องเล่น โป๊กเป๊ก กระดึง เสียง ดัง โป๊กเป๊ก กระพรวน เสียง ดัง กรุงกริ๋ง ภูผา เที่ยวหา วุ่น วิ่ง ตามเสียง กรุง กริ๋ง และเสียง โป๊กเป๊ก เป็นยังไงบ้างคะ อ่า ในเนื้อเรื่อง ก็จะเป็นเสียงอะไรบ้างคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เสียงกระดึง และก็เสียงกระพรวน เด็กๆรู้ไหมคะ กระดึง เสียงดังยังไงคะ ค่ะ เสียงดังโป๊กเป๊ก แล้วกระพรวนล่ะคะ เสียงดังยังไง อ่า ถูกต้องค่ะ เสียงดังกรุงกริ๋งนะคะ อ่า ภูผาก็ได้ตามหาลูกช้างที่หายไปนะคะ อ่า ทีนี้เมื่อลูกช้างหายไปหลังจากที่ภูผาได้แขวนกระดึงกับกระพรวนให้แล้ว ภูผาก็จะได้ยินเสียงของกระดึงแล้วก็กระพรวนนะคะ ก็จะทำให้ตามหาใบโบกกับใบบัวได้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีเพลงโป๊กเป๊กมาให้นักเรียนได้ฝึกร้องกันนะคะ นักเรียนสามารถร้องเพลงไปพร้อมๆกับเพลงได้เลยนะคะ เมื่อร้องเพลงเสร็จแล้ว เราก็ไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ
เพลง โป๊กเป๊ก
กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก กระพวนเสียงดังกรุงกริง ผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กเป๊ก กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก กระพวนเสียงดังกรุงกริงผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กเป๊ก กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก กระพวนเสียงดังกรุงกริงผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กเป๊ก กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก กระพวนเสียงดังกรุงกริงผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กเป๊ก กระดึงเสียงดังโป๊กเป๊ก กระพวนเสียงดังกรุงกริงผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งผู้พาเที่ยวหาวุ่นวิ่งตามเสียงกรุงกริงและเสียงโป๊กเป๊ก
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้ฟังเพลงโป๊กเป๊กจบแล้วสนุกไหมคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำให้เด็กๆเขียนลงในสมุดนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วค่อยนำมาส่งคุณครูวันที่นักเรียนมาเรียนนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดวันนี้คำชี้แจง เลือกคำเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ก็คือให้เด็กๆนำคำที่ครูกำหนดไว้ด้านบนมาเติมลงในช่องว่าง ให้ได้ใจความนะคะ สำหรับแบบฝึกหัด มีทั้งหมดอยู่แปดข้อ ให้เด็กๆเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะเขียนให้ลายมือสวยๆเลยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่คราวหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ